คลิปนี้ก็จะมาสอนบันทึกวิดีโอหรือว่าดาวน์โหลดวิดีโอจากแอป Facebook หรือว่าในแอป Facebook ลงในแกลเลอรี่หรือว่าลงในเครื่องของเรานั่นเองนะผม
Okay.
ก็หลายๆคนคงต้องการนะผมคงอาจจะหาวิธีอยู่นะผม ก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วผมรับรองนะผมบันทึกวิดีโอจาก Facebook หรือว่าดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook ลงในแกลเลอรี่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมการันตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับผมก็
Okay.
สามารถทำได้เหมือนกันเลย ก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะก็ไปไปดูคลิปคลิปนี้นะผมจะบันทึกคลิปนี้นะ
มาพ้อสาวกรุงเทพมหานคร โอ้งามงอนอ้ายนี่ออนซอนเจ้าหลาย อยากสิชวนไปกินข้าวกับพ่อแม่อ้าย คันแม่นเจ้าตอบมาว่าได้ อ้ายสิร่ายเมนูได้ค่ะ มีอ่อมกบมีอ่อมเขียดมีอ่อมไก่ มีแกงหน่อไม้แกงปลาข่อใหญ่มีขั่วหนู มีแกงเห็ดใส่ผักอีตู่ ฮู้จักบ่ล่ะ
ก็นะครับผมก็เป็นคลิปนี้คลิปนี้คือในแกลเลอรี่ผมมันไม่มีนะผมมันมีแค่ในเฟซนั่นเองนะผมผมก็เลยต้องการที่จะบันทึกก็ยังดีนะผมที่เจ้าของเฟซใหม่เขาได้เอ้ยเขายังไม่ได้ลบอะไรผมออกเลย นะครับผมก็ไปดูกันเลยนะผมสำหรับวิธีการบันทึกหรือว่าดาวน์โหลดวิดีโอหรือว่าเซฟวิดีโอลงในแกลเลอรี่หรือว่าในเครื่องนั่นเองนะผมไป let's go โอเคแล้วผมเนี่ยหลายๆคนนะผมคงจะคิดว่า ตรงกดไปตรงจุดสามจุดแล้วก็บันทึกวิดีโอตรงนี้ได้นะผมแต่มันไม่ใช่นะครับผมมันคือความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าปุ่มบันทึกวิดีโอตรงนี้มันไม่สามารถบันทึกวิดีโอลงในแกลเลอรี่หรือว่าลงในเครื่องของเราได้นั่นเองครับผม มันเป็นเหมือนมันเป็นการ ปักหมุดวิดีโอไว้เฉยๆนะผมให้มันไปอยู่ตรง หน้าเฟซเราหรือว่าอะไรเราสักอย่างนี่แหละแต่มันไม่ใช่การบันทึกวิดีโอ ลงในเอ่อแกลเลอรี่นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับผมไม่เชื่อลองไปทำดูลองไปบันทึกดูมันบันทึกไม่ได้นะครับผมโอเค เรามาดูวิธีที่มันบันทึกได้กันดีกว่านะผมโอเคให้ทุกคน กดไปตรงคำว่าแชร์นะผมเนี่ยที่ผมเอาปุ่มโฮมมาวงๆให้ดูเนี่ยนะผมคำว่าแชร์นะผม กดไปเลยกดเข้าไปเลยนะผมถ้าทุกคนเจอคำว่าแชร์แล้ว มันอาจจะไม่ได้อยู่มุมเดียวกันกับผมก็ได้นะมันอาจจะอยู่คนละมุมนะผมลองหาดูนะเออนั่นแหละ กดเข้าไปเลยคำว่าแชร์ พอเรากดคำว่าแชร์เสร็จมันจะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมเราก็กดไปตรงรูปห่วงโซ่ที่มันเขียนว่าคัดลอกลิงก์นะผมเนี่ยที่ผมวงๆไว้ให้ดูนะผมเลื่อนหาดู มันน่าจะเจออยู่แหละมันมันเหมือนกันแหละเออมันเจออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยตรงคำว่าคัดลอกลิงก์พอคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยนะผม ก็ให้เรากดออกไปตรงหน้าจอ home นะผมหรือว่า หน้าจอหลักเรานั่นแหละเออ จากนั้นนะผมก็ให้เรากดเข้าไปที่ Safari นะผมหรือว่า Google นั่นเองนะผม ของผมใช้ iPhone นะผมพอดีไอ้เครื่อง Android ผมมันพังนะผมมันเหลือแค่เครื่อง iPhone ผมก็ต้องเข้า Safari นะครับผม โอเคเรากดเข้ามาใน Safari หรือว่า Android เอ้ยไม่ใช่หรือว่า Google เสร็จเรียบร้อยนะผมแล้วก็พิมพ์ค้นหานะผมว่า Facebook Download เอ็ม พี สี่ นะผมพิมพ์คำว่า Facebook Download เอ็ม พี สี่ หรือพิมพ์ตามผมก็ได้นะ F A C E B O O K แล้วก็ D O D O W N L O A D แล้วก็ เอ็ม พี สี่ นะผมแล้วก็กด Search นะผมหรือว่าค้นหานั่นเองนะผม โอเคกดค้นหาเลย กดดิเฮ้ยกูจะวงอะไรนักหนาโอเคแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าเว็บนี้นะผม ให้เราเข้าไปที่เว็บแรกเลยนะผม Snap อะไรเนี่ย Snap Save อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมที่มันเป็นรูปเครื่องหมายดาวน์โหลดสีขาวๆแล้วกรอบสีฟ้าๆนะผมอันแรกเลยนั่นแหละ ให้เข้าไปอันแรกเลยกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ Facebook วิดีโอดาวน์โหลดโหลดวิดีโอจาก Facebook Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี Snap Save นั่นแหละนั่นแหละครับกดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาเสร็จนะผมเราก็เอาลิงก์ที่เราไปคัดลอกจากเฟซมาเมื่อกี้นี้นะครับผมลิงก์วิดีโอนะครับผมที่เราคัดลอกจากเฟซมามาวางตรงช่องที่ผม ที่ผมเขี่ยๆให้ดูอยู่เนี่ยนะครับผมโอเค กดเอาลิงก์วางลงไป วางนะครับผมวางลิงก์เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ดาวน์โหลดคำว่าดาวน์โหลดสีเขียวนะครับผมที่ผมวงๆให้ดูนะครับผมกดเข้าไปเลยกดกดเลย โอเคแล้วเราก็รอให้มันโหลดเต็ม เต็มหลอดพอมันเต็มหลอดเสร็จ มันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน มันขึ้นให้เราเลือกขนาดวิดีโอไม่ใช่ดิมันขึ้นให้เราเลือกความคมชัดของวิดีโอนะผมข้างบนสุดคือความคมชัดสูงสุดนะครับผมนะ โอเคส่วน นั่นแหละก็เข้าใจตรงกันล่างสุดคือคมชัดต่ำสุดบนสุดคือ คมชัดสูงสุด เออกดดาวน์โหลดได้เลยนะผมถ้าเกิดจะเอาขนาดเท่าไหร่จะเอาความคมชัดเท่าไหร่ผมเอาความคมชัดสูงสุดเนาะแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เรากดกากบาทนะผมถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้ให้กดกากบาทที่ผมวงๆให้ดูเนี่ยกดกากบาทเลยโอเค มันก็จะขึ้นมาว่าดาวน์โหลดนะผมคุณต้องการดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม ผมต้องการดาวน์โหลดนะผมกดดาวน์โหลดเลยนะโอเคแล้วมันก็จะมาขึ้นลูกศรข้างบนตรงเนี้ยที่ผมวงๆให้ดูเนี่ยนะครับผมโอเคเป็นมันขึ้นดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเข้าไปดูนะผมมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยโอเคของ iPhone มันต้องเข้าไปบันทึกอีกทีนะครับผมถ้าของ Android รู้สึกว่ามันจะเซฟลงเครื่องเลยนะตามที่ผมทำมานะ แต่ว่า iPhone มันต้องเข้ามาบันทึกอีกทีเนี่ยกดบันทึกตรงข้างล่างนี่ครับผม เพื่อกดตรงข้างล่างเนี่ยที่ผมวงๆให้ดูเพื่อที่จะเข้าไปบันทึกนะสำหรับ iPhone นะครับผม กดเข้าไปเลยทำไมต้องย้ำไม่ได้อวดรวยนะผม <laughs> คือ คือ Android ผมมันพังจริงๆนะผมโอเคเราเรากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีหน้าให้มันเราบันทึกอยู่นะผมเนี่ย มันจะเขียนว่าบันทึกวิดีโอนะผมนี่แหละ ก็กดบันทึกวิดีโอไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะโอเค แค่นั้นนะผม วิดีโอจะก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะผมหรือว่าอยู่ในเครื่องของเรานะผมนะเห็นไหม มันโชว์อยู่นะผมไม่กดเข้าไปดูแล้วกันพอดีความลับเยอะนะครับผม <laughs> ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครหรืออะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งให้ช่อง ST44 CH ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ผมก็จะไม่มาคอมเมนต์ตอบคำถามซ้ำนะพอดี ก็ดูคลิปเอาเองนะครับผมบ๊ายบายไปละ